พี่น้องครับ เมนูอึบไก่ครับ อันนี้ไก่ผู้ใหญ่เด้อนะครับ เต็มหม้อเลยพี่น้อง ขั้นตอนนี่ครับ เครื่องมีข่า พริกแห้ง กระเทียม บักพริกไทยเม็ดนะครับ เหลือก็เอาหัวสิงไคมานำ ซอยใส่แล้วก็ตำใส่กันเด้อพี่น้องเด้อ เฮาซอยเครื่องใส่แล้ว หัวสิงไคอิหยังแล้ว เฮาก็ตำให้มันละเอียดเด้อครับพี่น้องเด้อ หลังจากเฮาตำอันนั้นแล้วนะครับ นี่เฮาก็ตักเลยพี่น้อง ปรุงไปเลย จั่งเอาไปคั่วเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อันนี้คือเครื่องนะครับ ตัวนี้ข่า ตะไคร้นะครับ นะครับ ขั้นตอนเฮาก็ปรุงเลยครับพี่น้อง ปรุงเลย ใส่หยังแหน่ ชูรสครับ ชูรส ใส่ ชูรสก็บ่ค่อยออก รสดีครับพี่น้อง หน่อยหนึ่ง มะขามเปียกครับ ตัดคาวนะครับ ตามด้วยปลาแดกครับ ปลาแดกหนึ่งทัพพี พี่น้อง จากนั้นก็น้ำกระเทียมดองเพิ่มรสชาติความหวานความนัวนะครับ เฮาก็เอาส่ำนี้ครับพี่น้อง เอาไปคั่วบัดนี้ให้มันแห้งๆ เฮาจึงเติมน้ำนำก้นครับ หลังจากเฮาปรุงเครื่องปรุงแล้วในหม้อ เฮาก็เอามาคั่วให้มันแห้งก่อนเด้อพี่น้อง นี่ล่ะ ถ้าเพิ่งใส่น้ำเด้อครับเด้อ ยังเฮ็ดเป็นแห้งๆ ก่อนนะครับ ถามว่ามันสิไหม้หม้อบ่ บ่ไหม้ดอกครับ เพราะว่ามันสิมีน้ำไก่ออกมา แล้วก็น้ำเครื่องปรุงที่เฮาปรุงลงไปนะครับ คั่วไปนี่ละครับ ให้จนกว่ามันสิไหม้พุ้นละ เกือบไหม้ บ่แม่นไหม้ มันจั่งหอมนะครับ จั่งเติมน้ำนะครับเนาะ หลังจากที่เฮาคั่ว น้ำมันก็ใกล้สิบกแล้วเด้อ บ่ต้องเติมน้ำก็ได้ เพราะว่าอันนี้เปื่อยแล้วพี่น้อง ขั้นตอนเฮาก็ใส่พวกหอมพวกหยังลงไปเด้อครับ มีต้นหอมกับผักชีหอมนะครับ ด้านสุดท้ายอีหลีก็คือ ท้ายพี่น้องใส่ผักอีตู่ไทยนะครับ หรือกะเพรานะครับ ใส่ลงไปนะครับ กะว่าให้อันนี้ยุบ แล้วก็คนๆ เข้ากันเรียบร้อยครับพี่น้อง อึบไก่นะครับ พี่น้อง อึบไก่ผู้เป็นตาแซ่บเนาะครับ นำไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ ขอให้เป็นไก่เฒ่าๆ แฮงแซ่บเด้อครับ ใส่วิธีนี้เปื่อยดีแฮงครับ